เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV ก็นะครับท่านผู้ชมครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยสอนทุกคนเนี่ยกดท่างัดหัวไป หลายคนเนี่ยเข้ามาด่าผมเยอะเลยนะครับว่าพี่เนมครับพี่เนมอ่ะใช้มาโครไม่ได้กดเองหรอกใช้มาโคแหมเนี่ยก็ตีด้วยเครื่องดูดฝุ่นแต่ว่ามาโค
No, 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 no.
เครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ 2.2V นำเสนอดีเพราะว่าเมียมันดูดข้างๆ ไม่รู้เป็นอะไรคนจะอัดคลิปแต่มานั่งดูดฝุ่นทำไมใกล้ๆได้ขโมยเครื่องดูดฝุ่นมาเก็บไว้แม่ง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองกดท่างัดหัวแล้วก็ทำทุกอย่างที่ทุกคนกล่าวหาว่าผมใช้เนี่ย ผมจะมากดแบบเห็นนิ้วให้ดูเลยนะครับ วันนี้โอเค เอาเป็นว่านะครับ หากใครชื่นชอบที่พี่เนมไม่ใช้มาโครนะครับผมแบบจริงใจกับคนดูเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นว่านะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมคือช่องผมเนี่ยมันกำลังบั๊กอยู่นะครับผมเสียใจมากๆเลยเศร้าด้วยคือเครียดอะแบบว่าคนที่กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนหรือมันแจ้งเตือนช้านะครับฝากท่านผู้ชมที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนเนี่ยหรือว่าผู้ติดตามใหม่ๆเนี่ยกดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคไปรับชมคลิปได้เลยนะครับฝากด้วยนะคนที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ
Hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
โอเคมาลุยกันเลยบอย เราจะมาทำการให้เขารู้ว่าเราเนี่ยโนมาโคไงเพราะว่ามีหลายๆคนนะเห็นเรากดท่าแล้วก็ยิงได้แล้วก็จะหาว่าเรามาโคเยอะมากเลยนะเพราะว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนเขาออกมายอมรับแล้วนะว่าเขาใช้มาโคจริงๆนะแต่ว่าเราไม่ใช้ยังไงล่ะทำไมหรอเข้าใจไหมบอย
ได้เทพเจ้าดูไวพี่
ใช่ทั้งตั้ง ice wall เราก็ไม่ใช้มาโคนะแล้วก็ทั้งกดท่ายิงเราก็ไม่ใช้ยังไงล่ะนี่เราไม่ได้บอกว่าคนอื่นไม่ดีนะแต่แค่เราบอกว่าเราไม่ใช้อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือปุ่มที่ผมตั้งนะครับผมนี่ครับนี่คือปุ่มที่ผมตั้งนะนี่ F1 เนี่ยจะเป็นท่านะครับและF2 เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือเราต้องกดเปิดท่าขึ้นมาก่อนปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เลือกท่าที่เราจะใช้อ่ะผมใช้ท่านี้นะครับท่านี้ผมก็เอา F2 ไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วพันเลือดก็คือเลข4นะครับผมอันนี้เลือดเต็มอยู่เห็นไหม เวลากดก็คือแบบนี้ครับกด F1 F2 แล้วก็งัดนะครับผมอ่ะบอยยิงขาพี่หน่อย โอเคนี่เราจะใช้เราก็กดพันเลือด1 2เป้ง
อุ้ย
ก็พันเลือด1 2เป้งอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำอย่างนี้จริงๆนะเราต้องยิงหัวคมพอสมควรเลยนะเราต้องงัดหัวแบบไม่ต้องกดท่าให้มันคมๆก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเวลานั่งตั้ง ice wall นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูตอนแรกเนี่ยปุ่มตั้ง ice wall ผมก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไกลมือไปหน่อยผมก็เลยเอามาไว้ตรงตัว E นะครับตัว E ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมหยิบขึ้นมาผมจะตั้งอย่างนี้ครับดู ไหมฮะนั่งตั้ง ice wall แต่ว่าต้องทำไวๆนะครับ แล้วก็กระโดดออก กระโดดเข้าไปหาเขาก็ปุ๊บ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 เวลาควงปืนเป้ง ควงปืนเป้งควงปืนเป้งนั่งตั้ง ice wall นี่ ice wall ไปอยู่ข้างหลังด้วยเป็นไงเท่ไหมแต่ทำช้าๆก็ปั้งปึ๊บปั๊บตึบทำช้าๆก็ ปั้งฮึบปั๊บตึบแต่ถ้าทำไวๆมันก็จะแบบเร็วมากแบบนี้เลยปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็กระโดดออกโหจริงๆมาหลายจังหวะนะจังหวะจริงๆมันน่าจะประมาณนี้ครับกระโดด งัด นั่งหยิบตั้ง แล้วก็กดวิ่งกระโดดแล้วก็เปลี่ยนเก็บปืนโอ้โหเยอะมากกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมถ้าผมทำแบบนี้มันจะไม่ค่อยติดเว้ยทุกคนเราต้องเล่นไปแล้วก็กดไปอ่ะจะติดเราจะกดให้ดูอีกทีนึงนะท่ายิงยังไงอ่ะดูที่มือผมทางนี้ด้วยนะผมก็จะงัดเบาๆเลยนะอ่ะ กดพันเลือด1 2แล้วก็รอจังหวะอัดอย่างนี้ พันเลือด1 2แล้วก็งัด พันเลือด1 2แล้วก็งัด แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผมโชว์มือให้ดูขนาดนี้แล้วน่าจะแบบไม่ต้องมาสงสัยกันแล้วใช่ไหมบอยน้องรักของพี่
ได้แล้ว
คือผมแบบทำไม่ได้จริงๆนะต้องทำเร็วๆอ่ะอย่างนั่งตั้ง ice wall เนี่ยถ้าผมแบบพยายามมาสาธิตให้ดูแล้วทำเป็นจังหวะให้ดู1 2 3เนี่ยมันไม่ติดนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมาเอาเป็นว่านะครับเรามาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจยังไงล่ะว่าเราไม่ได้มาโคใช่ไหมล่ะบอยน้องรัก
ได้เราจะเอาเลยไหมพี่
ได้
โนวันโนตึงมาแล้วทุกคน โอ้ยงั้นไม่ออก
อ่ะปุ่มวิ่งผมนะครับปุ่มวิ่งผมก็คือตัวนี้นะครับตัวชิปนี่คือวิ่งเอาเฮ้ยเอาบอยเอาบอยได้นะบอยได้นะ
ทำอะไรอยู่อะได้ยินเสียงเหมือนมีคนคลิกคีย์บอร์ดแล้วกำลังจะเต้นเลยครับทุกคน
เอ้ยอย่างไวผมบอกเลย โอ้ยตัวจะแตก แล้วการที่เราจะกดท่าแล้วก็กดงัดหัวเนี่ยเราอย่าลืมนะหยิบปืนออกมาด้วยนะบางทีลืมหยิบปืนก็มีนะบางคนน่ะ ฮึบเป้ง รอก็ได้ครับผมแล้วก็ <laughs> บอกแล้วโนมาโคไงล่ะมันไม่เป็นจริงอย่างที่เขากล่าวหาเราไงล่ะบอยมันมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งไงเขาบอกว่าใช้มาโคไงแล้วก็แบบว่าพ่วงกับยูทูบเบอร์คนอื่นนั้นเราก็มาพิสูจน์ไงว่าเราไม่ได้ใช้ยังไงล่ะเขาบอกว่าผมสับลูกซองแล้วใช้มาโคมากูพิสูจน์เลยว่ากูไม่ได้ใช้อ่ะวันเนี้ย
เฮ้ย โนมา
เอ้
โอ้ย
ยแต่ว่าการกดท่ายิงนี่บอกเลยนะเป็นทำให้เราโลกมากอะแต่ว่าผมก็เริ่มชินละ
ผมว่าคนอื่นมันยิงหัวยากหัวมันหมุนไปทั่ว
สับลูกซอง no macro ไงแต่ว่าใน PB เราอาจจะต้องใช้ก็ได้นะ PB นี
โอ้ย่
บอย snipe ไหมน้องรัก
โอ้ได้เลยพี่ชาย
เขาบอกว่าเราสับ snipe มาโครแล้วเขานี่คือใครกูยังไม่รู้ <laughs> ก็เห็นใน stream ในคอมเมนต์นั่นแหละนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมสับให้ดู
โอ้โนวัน ให้
นี่ทุกคนผมเล็งตัวนี้นะครับตัว F เล็งตัว F ยิงเลขหนึ่งยากกว่าเล็งคลิกขวานะแต่คือผมถนัดแบบนี้ไปแล้วอะ
ส่วนไอ้บอยไม่เล็งครับทุกคนไอ้บอยแบบกดยิงเหมือน PB เลย quickscope เคยเล่นเปล่า
ยังไงอะบอยแบบกดยิงไปเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่กดยิงแต่ต้องกะเป้าว่ามันกลางจอประมาณเนี้ย
อ๋อแต่พี่ยิงแล้วไม่ยิงไม่ติดเลยว่ะ
พี่ลองกับผมไหมเนี่ยผมอยู่ตรงนี้
โคตรเมื่อยมือเลยนะ
เอาไหมเอาไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาไหม
มา ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ดูผมจะสับไปดู
โอ้ยไอ้บอย <laughs> กูเติมกระสุนอยู่
เอาไม่บอกอ่ะไอ้บอยสองเมตรพอแล้ว
snipe กระบอกเดียวตั้ง ice wall กันดีกว่ามาบอยมา
ได้เลยพี่ชาย
ผมจริงใจกับคนดูนะครับไม่อยากจะใช้มาโครถ้าถามว่าถ้าผมใช้มาโครเนี่ยผมจะเก่งขึ้นกว่านี้ไหมขอบอกเลยครับว่าถ้าผมไก่บอยใช้มาโครเนี่ยเราจะคือเทพเจ้าเลยเว้ยบอย <laughs> แต่ว่าเราจริงใจกับท่านผู้ชมไงครับเราไม่อยากใช้นะครับยอมโดนด่าว่ากากดีกว่าใช้มาโครแล้วมีคนบอกว่าเทพสำหรับผมผมไม่ภูมิใจนะกับการเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรเลยพี่
โอ้ยเป็นไงล่ะครับ snipe ตั้ง ice wall โคตรยากเลยนะเรื่องจริง
นี่ก็บอกเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าจะยิงโดนตรงไหนโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บมีคนเจ็บครับหมอ
อยากได้หัวอยากได้หัวไอ้บอย
อะไร
เอ้ยน้อยคนดึงมานี่ดิ
จะจัด
สไนล่าหัวสไนล่าหัวสไนล่าหัวโอ้ยตายเลยเอ้ย พอแล้วนะเรามีอะไรที่เราต้องพิสูจน์อีกว่าวะบอยเยอะ
ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
นี่เราเปิดเมาส์ให้เขาดูขนาดนี้แล้วนะเขาจะบอกไหมว่าเรานั้นใช้มาโคลากหัวบอยถ้ามาโคลากหัวจริงกูจะดันเมาส์ขึ้นทำไมวะ เอ้ย เอ้ยโอ้เต็มหน้า
เว้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยจะสับสไลด์ใส่เฮ้ย เอา เมฆ เอ้ยเอ้ยมันว่ะบอยเฮ้ยมันจริงๆเลย
ไม่มันเลยผมเล่นไม่ได้
แกเราบันดีเสิร์ตกันไปเดิมดีกว่าบอยมา
เอามา
เฮ้ยกดท่ายิง snipe อ่ะบอยเฮ้ยบอยมาทำแบบไฮไลท์ fake ๆหน่อยได้ไหม บอยมาตรงนี้มาตรงนี้มาบอยเราทำไฮไลท์ fake ๆแบบสดๆไงงงไหม <laughs> งงไหมเฮ้ยบอยยืนเฉยๆนะบอยยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จะเล็งหัวบอยไว้ก่อนนะแล้วก็จะกดท่า เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงวะ เฮ้ยทำได้ไงวะบอยพี่เก่งวะพี่เก่งปะ
ไปจะได้เข้าหัวมาโคอะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค พี่เริ่มไม่ดีแล้วว่ะพี่เริ่มคมแล้วนะบอยมาดีเซอร์กันดีกว่าเพื่อนเอ้ยมาดีเซอร์กันดีกว่าบอย
ไม่ไหวเลยว่ะ
<laughs> ลดสถานะลดอายุ มาบอยดีเซอร์นะบอยต้องเอาคืนพี่แล้วนะ
ได้เลย ดีเสิร์ตนายน้องไอ้กี้
ฮะฮะ ไม่เรียกเมียพี่เหรอ
น้องชื่อกีน้องชื่อกีพี่
ใครเอาใครก่อนใครเอาใครมาก่อน
เอาผมก่อนไอ้น้องเองไปก่อนก็ได้ไอ้กีน้องรักไป
เป้ง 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 โอ้ยโดนแล้ว
เฮ้ย
เป้งไอ้บอยกับแตกไอ้บอยกับแตกเป้งโอ้ย กูเพิ่งสอนไปแต่ว่าทับโชว์ปุ๊บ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  เป้งปุ๊บปุ๊บหลบ
เอ้ยมันยาจริงด้วย
เนี่ย เป็นไงล่ะบอยจูบหน้าด้วยนะนักรัก ก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะก็กดให้ดูเลยนะสดๆเลยนะว่าทั้งตั้งไอวอลนะครับทั้งกดท่ายิงทั้งสไนทั้งลูกซองนะครับผมไม่ได้ใช้มาโครสักอย่างเลยนะครับถ้าถามว่าผมเนี่ยใช้มาโครแล้วผมจะเก่งขึ้นไหมอันนี้ผมแบบไม่เล่นแล้วนะก็คือพูดจริงๆเลยผมก็เก่งขึ้นน่าจะเก่งขึ้นกว่านี้มากๆเลยนะแต่ว่าผมอยากจะเก่งแบบนี้มากกว่านะครับผมอยากจะจริงใจกับคนดูนะครับเพราะว่าคนดูก็จริงใจกับผมกดไลค์ให้ผมคอยดูผมมาตลอดก็ไม่อยากจะโกหกกันนะครับรักคนดูเสมอนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ รักคนดูนะคนดูรักผมไหม ถ้ารักก็กดไลค์นะ
ใช้ชีวิตอย่างนั้น วันที่ไม่มีใคร พอมาเจอกับเธอ เพิ่งจะมาเข้าใจ